โอเคนะฮะหลังจากที่เราตัดต่อท่อน้ำทิ้งเรียบร้อยนะฮะทดสอบการใช้งานเรียบร้อยนะฮะ ก็นี่เดิมนะฮะท่อน้ำทิ้งมันอยู่ที่พื้นนะฮะลูกค้าไม่ต้องการให้เอาไว้ที่พื้นต้องการให้มันออกผนังลักษณะแบบนี้นะฮะเราก็ได้ทำการตัดตัวนี้แล้วก็ตัดต่อท่อแทงออกผนังนะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวช่างเฟอร์เขาจะมาตัดออกแล้วก็ใช้ลามิเนตปูให้เป็นแผ่นเดียวกันนะฮะโอเค หลังจากที่เราตัดต่อเรียบร้อยก็ทดสอบการใช้งานนะก็น้ำก็ drain ลงปกตินะฮะ แรงดันน้ำไหล drain ลงปกติ แต่ว่ามาดูด้านหลังนะฮะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอนะฮะนี่เราใช้วิธีการตัดต่อจากตรงนี้นะฮะ ทะลุออกจากตรงนี้แล้วก็เอามาทิ้งที่ท่อระบายน้ำรอบบ้านและปากท่อนะฮะเราได้ทำการใส่ข้องอ 90 ขนาด 2 นิ้วไว้แบบนี้นะฮะใส่ไว้เพื่ออะไรเพื่อนะฮะกรณีที่ท่อระบายสาธารณะหรือว่าท่อระบายน้ำรอบบ้านเนี่ยมันมีกลิ่นนะฮะกลิ่นที่มาตามท่อสาธารณะเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในท่อระบายรอบบ้านของเรา โอกาสที่กลิ่นเนี่ยจะ ย้อนเข้ากลับไป ในบ้านเรามีความเป็นไปได้สูงนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ เราก็เลยตัดปลายไว้แบบนี้แล้วก็ใช้ข้องอ 90 ดักไว้แบบนี้นะฮะ ให้น้ำเนี่ยใส่เพื่อให้น้ำเนี่ยมันขังอยู่ในตรงข้องอ 90 แบบนี้ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีกลิ่นหรือว่าแมลงเนี่ยเข้าไปในภายในบ้านได้นะฮะวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นย้อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า อ่างล้างจานนู่นนี่นั่น floor drain แก้ไขได้ นะก็จะเป็นแบบนี้